มา วันนี้มารีวิว Ducati 795 ปี 2013 นะครับ เดิมทีคันนี้เปิดราคาเงินสด 109,000 นะครับ แต่สำหรับโปรโมชั่นนะครับ ช่วงนี้ลดทันที 10,000 บาทนะครับผมเหลือ 99,000 บาทนะครับ 99,000 นะครับ ได้ท่อ SC คู่แบบนี้นะครับ ดอกยางหลังเต็มๆนะครับผม โซ่สเตอร์เหลือๆนะครับ มีกันล้มให้นะครับผม มีมือเบรกมือคลัตช์ปรับระดับนะครับผม ฝาปิดกระปุก น้ำมันเบรกนะครับ แบบแต่งมาให้นะครับปลอกแฮนด์แต่งนะครับ โช้คหน้าเป็นสีทองนะครับ ยางหน้าใหม่ๆเลยนะครับ เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ โดยรวมคันนี้สวยมากนะครับ 99,000 บาท ถือว่าคุ้มเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูเลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 27,000 โลนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังเสียงท่อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจ เดี๋ยวผมทิ้ง ID Line กับเบอร์โทรศัพท์มาให้ ไว้ให้นะครับผม สำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ